มาครับ มาต่อที่ cloze test เมื่อกี้ error จบอย่างหนักหน่วงนะฮะ เป็นชั่วโมงอะนะครับ 8 ข้อคือโอ้โหยังหนัก cloze test รับรองว่าเร็วกว่าแน่นอนนะครับทำเหมือนเหมือน error วิธีที่ใช้จะมีวิธีที่โอ้โทษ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 วิธีที่ใช้นะครับ ก็จะมีวิธีเหมือนที่ทำ error เมื่อกี้แหละนะฮะ บางคนบอก เอ๊ะ มันไม่เหมือนนี่มันเป็น passage ก็มองให้เหมือนสินะ error เมื่อกี้มันมาเป็น passage หรือมาเป็นประโยคครับน้อง error เมื่อกี้มาเป็น passage หรือประโยคนะ error มาเป็นประโยคใช่ไหมฮะ เป็นคำคำเป็นประโยคประโยค เพราะฉะนั้นเราทำ cloze test เราก็ดูทีละประโยค พร้อมอย่างทำครับ Sleep ครับ subject is เป็น verb ครับ is a very important part นะฮะ article and the นำหน้าคำนาม part คือคำนาม important เป็น adjective นะครับ วิเคราะห์โชว์เลยฮะ adverb very เห็นปะรู้อยู่แล้วนะฮะ of our life and เชื่อมอะไร เชื่อม subject verb ฮะ no one เป็น subject verb คือ can do นะฮะ คือ sleep เนี่ย ดูนะ sleep เป็น subject ต้องเป็นคำนามแล้วนะ โอเคป่ะ sleep เป็นคำนามนะครับsleep เป็นได้ทั้ง verb และ noun นะ verb แปลว่านอน sleep คือการนอนเป็นคำนามก็ได้ เขาบอกว่าการนอนเป็นส่วนสำคัญของชีวิตเรา และ no one can do without sleep คือไม่มีใครทำได้โดยที่ไม่นอนนะฮะ ข้อที่ 1 ครับ พูดอะไรไม่รู้แหละ ดูนี่นิดนึงฮะ however อย่างไรก็ตาม generally generally แปลว่าโดยปกติแล้ว despite ฮะ นิดนึงนะครับ despite despite คู่กับ in spite of ครับ บวกด้วยคำนามหรือ verb ing นะครับ On the contrary on the contrary แปลว่าในอีกแง่หนึ่งนะครับ เพราะนั้นดูที่ความหมายนะฮะ ง่ายๆเลยครับ it เป็น subject verb คือ is มันอยู่หลังจุด full stop ใช่ไหมเราตัด choice ข้อหนึ่งทิ้งไปฮะ ข้อ 3 ไม่เอานะครับ ตัดทีละข้อทิ้งไปก่อนนะครับ ยังไงดีฮะ It is believed that good sleep is crucial for peak intellectual performance นะครับ มันถูกเชื่อว่ามันนี่มันไหนฮะ มันน่าจะเป็น sleep ใช่ไหมครับ การนอนเนี่ย is believed that ถูกเชื่อว่า น้องจ๋า การนอนถูกเชื่อว่าอะไรครับ ถูกเชื่อว่าการนอนที่ดี good sleep ด้านในมี subject that ใช่ไหมฮะ is crucial เป็นส่วนสำคัญ นี่คือ verb นะฮะ for peak intellectual performance intellectual แปลว่าทางสติปัญญา performance คือศักยภาพหรือประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ทางด้านปัญญา intellectual ด้วย เพราะฉะนั้นดูจากสีแดงและสีน้ำเงินนะ สีแดงก็บอกว่าการนอนนะสำคัญจำเป็น สีน้ำเงินเราก็ยังคงบอกว่าเชื่อว่าการนอนเนี่ยเป็นส่วนสำคัญสำหรับ peak intellectual performance ใช่ไหมสีน้ำเงินก็ยังคงบวก บวกกับบวกในแง่เดียวกันนะครับ ตอบง่ายๆเลยฮะ ตอบข้อ 2 generally นะครับ generally แปลว่าโดยทั่วไปแล้วเป็นบวกบวก however นะครับ มันจะต้องเป็นบวกและลบใช่ป่ะ however หรือไม่ก็ลบมาแล้วค่อยบวก ถูกไหมครับ ส่วน generally คือบวกบวก หรือไม่ก็ลบลบไปเลย โอเคป่ะ generally คือโดยทั่วไปแล้วนะครับ on the contrary ก็เหมือน however เลยบวกลบนะครับ หรือไม่ก็ลบบวก เนี่ย อันนี้คือวิธีการดูแค่นั้นเองนะฮะ ตัวคำเชื่อมต่างๆ connective นั่นเองนะฮะ พูดต่อครับ ดูนะ That good sleep is crucial for peak intellectual performance and อะไรครับ อ่ะลบก่อนจะได้ไม่รกหูรกตา ลบสีแดงทิ้งไปก่อนครับอ้าวมันดูเยอะแยะไปหมดเลยนะสีแดงเนี่ย ตุ๊บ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 เชื่ออย่างว่าทำเร็วกว่า error เยอะเลยนะแป๊บเดียวตอบได้เลยนะฮะ and อะไรครับ มาดูต่อเร็ว and อะไรสักอย่างหนึ่ง a person his or her mental potential นะครับ เอาทีละข้อนะฮะ ข้อแรก help เดี๋ยวก่อนนะข้อแรก help เป็น verb infinitive ข้อ 2 help คือ verb ที่เติม ses นะ helping verb ing และสุดท้าย verb ช่อง 3 หรือไม่ช่อง 2 ก็ได้นะครับ ดูตรงนี้ฮะ ตอนเนี้ยประโยคที่เราพูดมา เราดูที่หลัง that ใช่ไหม good sleep is crucial มันเป็น is ใช่ไหมครับ แล้วมี and ต่อ แสดงว่าส่วนที่ใส่มาเนี่ยข้อที่ 2 คือเขาให้หา verb ใช่ป่ะ ให้หา verb เพราะฉะนั้น subject คือตัวไหนครับ subject คือ good sleep ตัวเดียวกัน โอเคป่ะ subject คือตัวเดียวกันก็คือ good sleep good sleep ทำทั้งสองอย่างเลยทำหนึ่งคือ is crucial และทำสองคือทำตรงนี้เลยฮะ โอเคนะ เพราะนั้นต้องสัมพันธ์กับ good sleep นะครับ และที่สำคัญด้านหน้าเราใส่มาเป็นอะไรด้วย ตรงนี้ใส่มาเป็นอะไร present ใช่ไหม is เนี่ยนะ การที่เราจะใส่ verb ช่อง 2 ไม่น่าจะโอเคนะครับ ถ้าเป็น verb 2 เบอร์ 4 ไม่เอา ที่สำคัญนะฮะ ตรงเนี้ยนะ good sleep นะ เราดึงตรงมาตรงนี้เลยป๊าบดึงตรงมาตรงนี้เลย กับ verb ตรงนี้ใช่ไหมฮะ subject กับ verb เลยนะครับนะ verb ตัวที่ 2 นั่นเองนะครับ ไอตัวเนี้ย subject กับ verb ตัวเนี้ยพี่ถามเลยฮะ มี verb ing ก่อนหน้าไหมมีปะเอ้ยโทษทีมี verb to be ก่อนหน้าไหมครับ บางคนบอก is มันคนละตัว is ตัวเนี้ยไม่ใช่ verb to be นะ is ตัวนี้นะครับที่น้องเห็นนะครับ มันคือ verb แท้ๆ โอเคป่ะนะ เพราะอะไร ถ้า is am are จำไว้นะครับ แปลว่า เป็น อยู่ คือ ให้จำแบบนี้ไป ว่ามันคือ verb แท้นะครับ แต่ถ้า is am are หรือแม้กระทั่ง was were ด้วยนะ บวกด้วย verb ing ตรงเนี้ยมันคือ verb to be นะครับverb to be บวก verb ing พี่จะจำแบบนี้นะครับ จริงๆ มันก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละนะแค่ใช้คนละอย่าง ก็เอาให้รู้ไว้แล้วกันนะครับว่าถ้ามันมีความหมายมันคือ verb ไม่ใช่ verb to be นะครับ ตัวเนี้ย is crucial is ตัวเนี้ยคือ verb เลยไม่ใช่ verb to be เพราะฉะนั้นพี่ถามหาหลัง and เนี่ยมี verb to be หรือเปล่าคำตอบคือไม่มี verb to be แล้วทำไมพี่กี้ต้องถามด้วย เพราะมันมี choice เบอร์ 3 ที่เป็น verb ing นะครับ ก่อน verb ing ต้องมี verb to be ก่อนเสมอ เพราะฉะนั้นไม่มี verb to be เราก็ไม่ตอบ verb ing นะครับ ข้อที่ 1 กับ 2 แล้วแหละ ต้องวัดกันที่เป็น infinitive หรือเป็นเติม sd เราดูที่ subject ก่อนเลย subject เป็น good sleep เป็นเอกพจน์นะ ไม่มีคำว่า to นี่นะใช่ป่ะ ถ้าตอบ verb infinitive มันควรจะมีพวก to พวกอะไรพวกเนี้ยมี to ไหมไม่มี to เพราะฉะนั้นตอบได้ชัดเจนเลยฮะ ตอบข้อที่ 2 ครับ ข้อ 1 ไม่ได้นะครับ infinitive ไม่ตอบปุ๊บ อันต่อมาฮะ help a person นะฮะ เราไม่ต้องดูตรงนี้เลยนะ พี่ตัดสีแดงทิ้งก่อนครับป้าบตัดสีแดงทิ้งก่อน เพราะว่าเรากำลังดูตรงข้อที่ 3 อยู่ใช่ไหมตอนนี้จะทำข้อ 3 นะครับ ถ้าจะทำข้อ 3 ดูตามนี้ฮะปุ๊บ ก็ดูที่สีแดงนะ good sleep นี่คือ subject verb คือ helps นะครับ เพราะนั้นตรงนี้เราตัดตรงนี้ทิ้งเลยปั๊บนะ good sleep ทำไมครับ good sleep helps a person แล้วก็อะไรสักอย่าง his or her mental potential นะครับ verb มาอีกแล้วครับ ยังไงดีอะลูก ข้อนี้ achieve คือ verb infinitive นะครับ achieving verb ing รู้อยู่แล้วนะครับ achieve เติม ed ก็อาจจะเป็น verb 2 หรือ verb 3 ก็ได้นะ achieve นี้เติม s es นะครับ ก็แล้วแต่ทีเนี้ยต้องยังไงดีล่ะครับ เรามี verb ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ good sleep helps a person แต่มันมีอะไรเข้ามาแทรกสักอย่างหนึ่ง ซึ่งมันจะตรงตามโครงสร้างอย่างหนึ่งที่พี่เคยสอนไปนะครับ ก็คือสำหรับเด็กคอร์ส GAT Eng พิชิต Grammar น่าจะรู้ดีนะครับ หรือในคอร์สสดที่เคยเรียนกันก็จะรู้ดีนะฮะ เรื่องหนึ่ง เช่นนะครับอสอนเพิ่มครับ I have จดนะฮะI have my car washed นะฮะ my car ตรงเนี้ยคือ something ใช่ป่ะนะครับ เพราะนั้น have ตรงเนี้ยตรงนี้ต้องเป็น verb 3 เวลาแปลจะแปลว่าฉันเอารถไปล้าง ฉันไม่ได้ล้างรถนะ อันต่อมาครับ I have my brother wash my car นะฮะตัวแทรกคือ my brother ครับ ไม่ใช่ something ละ อันนี้คือ somebody ละ เพราะนั้น wash ตรงนี้คือ verb infinitive นะครับ ถ้ามีคนมาใช้ infinitive แทน แปลว่าฉันให้น้องมาล้าง ฉันไม่ได้ล้างเหมือนเดิมนะ ซึ่งเรื่องสีม่วงตรงนี้ฮะ ชื่อเรื่องของมันก็คือ causative นะครับ ตัว C นะครับ causative นะฮะ นะ causative มีอีกสูตรหนึ่งครับ สูตรนี้ครับ help somebody do นะครับ something help somebody do something ที่คำว่า do ตรงเนี้ย position เนี่ยนะฮะ มันจะเป็น verb infinitive โอเคนะครับ help somebody do something ซึ่งเราก็ลองวางเทียบเคียงเลย help a person ใช่ไหมอ่ะลบเขียนให้สวยก่อน จะได้ไม่งงนะครับ ตรงนี้มันคือ helps นะ ตรง position เบอร์ 2 เราจะเขียนว่าเป็น helps ก่อน ซึ่งมันตามโครงสร้างนะครับของ causative เลย helps นะฮะ นี่ somebody เห็นไหม a person ก็คือ somebody แล้วก็บวก verb infinitive do something นะครับ จริงๆก็รู้อยู่แล้วแหละเนี่ย เห็นไหม somebody เห็นไหม help somebody infinitive do something ได้เลยนะครับ ตาม causative นะฮะ เพราะฉะนั้นนะ position ตรงนี้ก็ต้องเป็น verb อะไร verb infinitive นั่นเองนะครับคำตอบของเราง่ายๆเลยฮะ ตอบข้อที่ 1 achieve นะครับ ค่อนข้างจะใช้ความรู้เก่าเยอะเหมือนกันนะ ชุดนี้นะฮะตัวนี้ แต่ว่าถ้าทำมาแม่นๆตอบได้เลยแหละจริงๆนะครับ ไม่ยากเลย ข้อที่ 4 ครับ อ่านต่อนะเดี๋ยวพี่ขอลบแป๊บนึงได้ไหมมันจะได้ไม่รกหูรกตาลบก่อนปุ๊บนะอยากจดก็ไปจดกด back กลับไปนะครับ help เติม s ใช่ป่ะ achieve แบบนี้ใช่ไหมครับดูนะ ขึ้นที่ the need จะจบแล้วฮะ The need for sleep นะครับ vary with age นะครับ จะมีการแปรผันเปลี่ยนตามเรื่องของอายุ อันแรกฮะ a newborn นะครับ ดูที่ a newborn ก่อน เขาบอกว่า a newborn นะฮะ a newborn คือเด็กแรกเกิด จะหลับ 16 ถึง 20 ชั่วโมง throughout a day พูดต่อครับที่สีแดง พูดต่อ an infant infant เด็กทารก และ toddler คือวัยหัดเดินนะครับ จะใช้เวลา 10-13 ชั่วโมงในการนอน most of the sleep at night ซึ่งจากที่พี่ดูเนาะมันค่อนข้างจะเป็นคนละมุมไง ให้ข้อมูลคนละอย่าง newborn คือเด็กแรกเกิดนอนเยอะๆหน่อย นอนบ้างทั้งวัน แต่ว่าเด็กที่เป็นเด็กทารก หรือเด็กวัยหัดเดินก็นอนน้อยลงมา แล้วส่วนใหญ่นอนตอนกลางคืนซะด้วยสิกลางวันไม่นอน เพราะนั้นมันเป็นเหมือนอีกแง่หนึ่งเนาะ เวลาจะตอบนะฮะ เวลาจะตอบเราก็ดูทีละอันนะ in case แปลว่าเผื่อว่า เผื่อว่านะครับ ลองไปหาดูนะ มันอยู่ในเรื่อง if clause นะครับ ตัวอย่างเช่น I will take an umbrella if it's rain นะครับ ใช้คำว่า if คือถ้าฝนตก เปลี่ยนใหม่ I will take an umbrella in case it's rain umbrella คือร่มใช่ไหมเอาร่มไป in case it's rain in case คือเผื่อว่าฝนตก แสดงว่าถ้าฝนไม่ตกก็หยิบ ฝนตกก็หยิบอยู่ดี ถ้าเปลี่ยนเป็นการใช้ if คือแปลว่าถ้าก็ฝนไม่ตกก็ไม่หยิบใช่ปะ I will take an umbrella if it's rain คือถ้าฝนตกก็จะหยิบ ฝนไม่ตกก็ไม่หยิบ เปลี่ยน if เป็น in case in case ก็คือจะทำเผื่อไว้ก่อนนะฮะ if it rain เปลี่ยนเป็น in case it rain ฝนตกก็หยิบ ฝนไม่ตกก็หยิบอยู่ดีนะครับ For example ตัวอย่างครับ meanwhile ในขณะที่ no matter how ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ตอบอะไรดีวะน้องฮะ newborn infant และ toddler นะครับ ยังไงดี เด็กแรกเกิดแล้วก็เด็กที่ยังไงฮะ เด็กทารกกับเด็กวัยหัดเดิน 16-20 ชั่วโมง เทียบกับ 10-13 ชั่วโมง a day เทียบกับ at night มันคนละโซนกันอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นในขณะที่เนี่ยให้ข้อมูลเพิ่มอีกอย่างหนึ่งใช่ป่ะ คนละอันเลยนะครับนะข้อที่5ฮะสุดท้ายจากที่พี่เห็นนะ ลบก่อนนะ สุดท้าย ดูนะครับ สิ่งที่เขาเล่นเรา enough วางตรงไหนฮะ และส่วนที่ 2 to get to get หรือ getting getting นะครับ โอเค เล่นที่ verb และ enough ดูที่ verb ก่อนเลย subject คืออะไรฮะ ข้อนี้มาหา subject ด้วยสีน้ำเงินนะฮะ subject คือ most of those subject who ฮะ who have less than 5 or 6 hours of sleep ผู้ซึ่งมีน้อยฮะ less คือน้อย น้อยอะไรน้อยฮะ น้อยกว่า 5 หรือ 6 ชั่วโมงของการนอนนั่นเองนะครับ of sleep น้อยกว่า 5 หรือ 6 ชั่วโมงของการนอน verb เริ่มที่ are are probably not are not ครับ มี are ด้วย are คือ verb อะไรเหมือน verb to be ใช่ไหมฮะเพราะนั้นตัว verb get หรือ to get ดีคำตอบคือ to get ไม่ได้ เพราะอะไรครับ มีคำว่า are อยู่ เห็นไหมเห็น are พี่ไหมฮะ เห็นมึงเห็น are พี่เนาะ are ตัวเนี้ยไอตัวนี้เลยนะฮะ มี are อยู่ เพราะฉะนั้น verb to be ต้องบวกด้วย verb ing อยู่แล้วสินะครับ ประเด็นคือ enough แบบไหนดี ไม่ต้องดูมากฮะ sleep เป็นอะไรครับ sleep เป็น subject บางคนบอก น้อง part of speech ของ sleep คืออะไรคำนามสิวะนะคำนามครับ คนสัตว์สิ่งของนะฮะ ในที่นี้คือการนอน เป็นคำนามได้ด้วยเหมือนกันนะครับ พูดต่ออีกนิดนึงฮะ นะ ให้ตัวอย่าง 2 ประโยคนะครับในการจำ enough ไปแล้วก็จบที่ตรงนี้เลยนะครับ คืออ่ะพี่มีตังค์ไม่พอ I don't have enough อะไรฮะ ตังค์ไม่พอ money นะครับ พูดต่อ I am อะไรเนี่ย เฮ้ยพี่ขับรถเนี่ยพี่เร็วพอ พี่เร็วพอ I am fast enough นี่เร็วพอ ดูนะ 2 อันเท่านั้นเองแล้วจบแล้วฮะ 2 อันเท่านั้นครับ enough ตัวแรก enough วางหน้าคำนามจำไว้นะครับ enough ตัวที่ 2 enough อยู่หลัง adjective นะได้สูตรมานะครับ ตามนี้เลย enough หน้า noun enough หลัง adjective พอดีว่า sleep เป็นคำนาม ตามสูตรคือ enough ต้องอยู่หน้า noun คำตอบเราเราตอบข้อ 2 ครับนะในข้อ 2 นะครับ โอเค ตามนี้ฮะ ไม่เห็นยากเลยเนาะเร็วกว่า error ตั้งเยอะแป๊บเดียวทำได้ 5 ข้อนะฮะในห้องสอบก็โอ้โหงงเหมือนกันพี่นะฮะอย่าไปกลัวมันครับ อย่าไปกลัวทำให้เยอะเข้าไว้นะฮะสู้ๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันต่อใน passage ที่ 2 ของ cloze test เจอกันต่อครับ